ตัวฉันไม่ใช่กะหรี่ เพราะว่าฉันซี้ไม่เอาเงินสักที ส่วนมากฉันให้เขาซี้ฟรี คันมักใดซี้ดีกว่าแถมเงินมานำ
สบายดีพี่น้อง กินแลงเด้อ กินข้าวแลงนำแม่หมอนเด้อ ต้มเป็ดแซ่บ
อ้าว
มา มา
กินกับพี่หล่าเด้อ ที่สหปัจจุบันทั้งไทยและลาวต่างประเทศเด้อ กินกับสายฝนเนาะ สายหัวโคมมันเที่ยวหลุด มันบ่ได้เปลี่ยนใส่ตัวนี้ เรื่องของเรื่องมันนะแม่ มันบ่ได้กบน้อยนะแม่ สามนิ้วหั่น
กบน้อยได้เดียวเนี่ย
เออ
เป็นของ
มาได้อยู่สองโตหั่น
น้อย
ได้มา 10 ปลายกระโตค่ะ ในทางน่ะ จะเปิดเบิ่งยัง
เบิ่งแล้วเห็นแล้ว
ไปเปลี่ยนน้อย